วันนี้จะพาไปเที่ยวกันที่เกียวโต เที่ยววัดคิโยมิสึเดระหรือว่าวัดน้ำใส กินข้าวหน้าไข่เยิ้มๆแบบนี้ วัดจิ้งจอกเสาแดง Fushimi Inari และปิดท้ายด้วยสุกี้ยากิต้นตำรับจากญี่ปุ่นที่บอกเลยว่าอร่อยและถูกห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่สถานีเกียวโตกันครับ เรานั่งรถไฟมาจากสถานีโอซาก้านะครับ ด้วยรถไฟสายโทไกโดซันโย ขึ้นมาแล้วยังไม่ถึงนะครับ เรายังต้องต่อรถบัสไปที่วัดน้ำใสกันอีกครับ ใครจะมาต่อรถบัสแบบนี้แนะนำให้เผื่อเวลามาด้วยนะครับ เพราะว่าบัสเต็มเกือบทุกสายเลย เรารอไป 4-5 คันแล้วครับ ก็ยังเต็มอยู่ดีครับ คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ เลยตัดสินใจเดินไปแล้วกัน โดยคำนวณเวลาคร่าวๆแล้วครับ น่าจะประมาณ 20-30 นาที ข้อดีนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วนะครับ ก็ยังได้เดินชมบ้านเมืองของเขาไปด้วยนะครับ มีความวินเทจแบบสุดๆเลยครับ สไตล์ญี่ปุ่นเป๊ะๆเลย ระหว่างทางเดินไปก็เจอวัดสวยๆ เราก็แวะเข้าไปถ่ายรูปนะครับ มีใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆเลย เคล็ดลับในการเดินหลายๆกิโลเมตรนะครับ ให้บอกลูกทัวร์ว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับ ทุกครั้งที่บอกว่าใกล้จะถึงแล้ว ทุกคนก็จะมีแรงเดินขึ้นมาครับ รวมระยะทางก็ประมาณ 2.5 กิโลเมตรครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางขึ้นวัดน้ำใสแล้ว แต่เราแวะเติมพลังกันก่อนด้วยของหวานค่ะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งนะคะจะเป็นไอติม soft serve รสวานิลาค่ะ
วานิลา ของตัวปะ
รสชาตินะคะ อร่อยมากๆเลย มันจะเป็นแบบหอมๆ นัวๆ นวลๆ กลมกล่อมค่ะ หรือเป็นเพราะเหนื่อยก็ไม่รู้ที่ขึ้นมาไกล อีกรสนะคะที่เราสั่งก็คือรสชาเขียวมัทฉะค่ะ รสนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าใครชอบชาเขียวแนะนำเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีผงชาเขียวให้ฝืดคอด้วย
แล้วเราก็มาถึง Sannesaka street แล้วนะครับ จะเป็นทางเดินยาวขึ้นไปนะครับ เพื่อไปหาวัดคิโยมิสึเดระนะครับ หรือว่าวัดน้ำใสของเรา เดินตรงตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านร้านขายของที่สุดของปลายถนนก็เจอวัดคิโยมิสึเดระหรือว่าวัดน้ำใสนั่นเอง วัดคิโยมิสึเดระหรือวัดน้ำใสนะครับ เป็นวัดที่ดังมากของเกียวโตเลย ที่มาของวัดนะครับ มาจากน้ำตกโอโตวะนะครับ เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านวัด แล้วน้ำมันใสมาก คนก็เลยให้ชื่อว่าวัดน้ำใสนั่นเองครับ และช่วงที่เรามาเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ วิวก็เลยสวยมาก จุดชมวิวสุดฮิตของวัดคิโยมิสึเดระนะครับ ก็คือศาลาตรงนี้แหละ เนื่องจากเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ใบไม้ก็จะสีส้มๆแดงๆแบบนี้ครับ สวยมาก แถมอากาศก็ดีมากๆด้วยนะครับ วิวก็ดีทุกมุมสามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปมุมศาลาตรงนั้นนะครับ แนะนำว่าให้มาเช้าๆนะครับ เพราะว่าเริ่มช่วงบ่ายเนี่ยคนจะเยอะมาก ไม่มีที่ให้ถ่ายรูปแน่นอนครับ หามุมถ่ายยากมาก แล้วคนญี่ปุ่นนะครับก็ยังนิยมมาขอพรที่นี่อีกต่างหาก โดยที่นี่จะมีน้ำบริสุทธิ์ที่มาจากเทือกเขานะครับ โดยเขาเชื่อว่าหากดื่มน้ำจากแม่น้ำสายนี้แล้วนะครับ จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนการศึกษาสมหวังเรื่องความรักและสุขภาพแข็งแรงยืนยาวนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่คนเขามาตักน้ำตกกันนี่แหละครับ ไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่นนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันที่มาต่อคิวรับพรจากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับ แนะนำใครจะมาที่นี่นะครับ เผื่อเวลาไว้สักครึ่งวันได้เลยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำก็พอสมควรครับ แต่ว่าสถานที่เขาก็ค่อนข้างใหญ่มาก มีจุดถ่ายรูป มีจุดชมวิวเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกที่สามารถถ่ายรูปได้หมดนะครับ เพราะว่าสวยหมดเลยจริงๆ สามารถเดินกันเพลินๆไปได้เลยครับ ถ้าใครเป็นสายปลานะครับ ที่นี่ก็มีปลาให้ดูเหมือนกันครับ ญี่ปุ่นกับปลาคาร์ฟนี่เป็นของคู่กันมากๆครับ ที่ไหนที่มีบ่อน้ำนะครับ สันนิษฐานได้เลยว่าต้องมีปลาคาร์ฟให้เราดูแน่ๆนะครับ เราก็เดินมากันจนครบรูปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องลงจากที่นี่ไปแล้วนะครับ ขาลงเราก็จะแวะซื้อขนมแวะซื้อของกินจากถนนที่เราเพิ่งเดินขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวค่อยไปกินที่อื่น
เดินไม่นานก็โดนมาแล้วครับ ชูครีม ไส้ครีม แล้วก็ไส้ชาเขียวมัทฉะนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
มันอยู่ได้2 ชั่วโมง อืม
แป้งข้างนอกกรอบ ข้างในกลวงๆ แต่ว่าไส้ชาเขียวมัทฉะนี่ครับ เข้มข้นมาก อร่อยมากครับ ส่วนเจ้าตัวไส้ครีม ไส้วานิลานะครับ ก็หอมเหมือนกันครับ สรุปอร่อย แนะนำให้ไปลองกันด้วยนะครับเติมพลังกันแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินลงกลับไปแล้วนะครับ เราจะเดินไปขึ้นรถเมล์นะครับ เพื่อจะไปทานข้าวกันต่อนะครับ ไปครับ ไปเดินฝ่าฝูงชนกัน ถึงจะดูคนเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แออัดอย่างที่คิดนะครับ มีช่องให้เดินไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เดินชมวิวไปได้เรื่อยๆเลย ทางลงไปป้ายรถเมล์ก็ค่อนข้างไกลและก็ชันนะครับ ใครมาก็แนะนำให้หารองเท้าดีๆใส่กันด้วยนะครับ เราก็มาถึงร้านอาหารกลางวันกันแล้วนะครับ ชื่อร้านว่า Gion Kyomen นั่นเอง เป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับพวกไข่นะครับ เป็นเมนูไข่พวกราเมงไข่ ข้าวหน้าไข่ กุ้งชุบไข่ อะไรต่างๆที่เป็นไข่นะครับ เขาจะดังเรื่องนี้มากๆเลย ด้วยความที่อยากรู้นะครับว่ามันคืออะไรครับ เลยลองสั่งมาดู ขอบอกเลยนะครับว่าอย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ เมนูนี้ กลับมาดูที่เมนูปกติกันบ้างดีกว่าครับ ที่ผมสั่งมาคือข้าวหน้าเนื้อกับไข่นะครับ บอกว่าไข่ฉ่ำมาก อร่อยมากครับเมนูนี้ แค่ดูหน้าก็น่าทานแล้วใช่ไหมล่ะ อิ่มอร่อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อที่ฟูชิมิอินารินะครับระหว่างทางเดินไปนะครับก็มีคนเยอะแยะเลยครับที่ใส่ชุดยูกาตะแบบนี้นะครับน่ารักมากๆเลย นั่งรถไฟสายเคฮันนะครับมาลงที่ฟูชิมิอินาริ station นะครับก็จะถึงวัดเสาแดงแล้ว ก่อนทางเข้าวัดนะครับก็จะมีสตรีทฟู้ดขายอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับน่าทานมากๆเลยคล้ายๆตลาดวัดของไทยของเรานะครับของกินอาจจะไม่ได้ลองแล้วนะครับเพราะว่าอิ่มแล้วแต่เราเดินเพลินๆดูไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่งครับก็ถึงทางเข้าศาลเจ้าแล้วนะครับ
คุ้นๆนะ
ที่ด้านล่างของศาลเจ้านี้นะครับก็จะมีที่ให้เราขอพรกันได้โดยศาลเจ้าจะแต่งเป็นธีมสีส้มนะครับใครต้องการจะขอพรครับก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยครับไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึงด้านบนนะ แล้วก็จะมีจิ้งจอกครับเป็นมาสคอตประจำศาลเจ้านี้เลย ที่นี่จะมีเทพเจ้าให้เราสักการะอยู่ด้านบนเขาด้วยนะครับเราก็ต้องค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทางค่อนข้างชันนะครับถ้าใครจะมาสักการะองค์เทพนะครับแนะนำให้มาช่วงเช้านะครับเพราะคนจะไม่เยอะมากแล้วก็จะไม่มืดเกินไปนะครับเวลาเราลงกลับมาเพราะต้องใช้เวลาเดินพอสมควรเลยนะครับ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่จริงๆสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือเสาโทริอิสีส้มๆแดงๆนี่เองนะครับเพราะว่าที่นี่จะมีเสาโทริอิตั้งเรียงกันครับยาวเป็นพันๆต้นเลยนะครับขึ้นไปจนถึงองค์เทพเลย
เห็น
ซึ่งคนก็นิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมากนะครับเพราะว่ามีความ Instagrammable หรือว่ามีความถ่ายรูปแล้วสวยมีฉากที่แบบ ดูแบบเท่ดีนะครับและเนื่องจากลูกทิปเรานะครับเริ่มเหนื่อยแล้วเราก็จะถ่ายรูปกันแค่ข้างล่างนี่แหละครับไม่ได้เดินขึ้นไปไกลนะครับเพราะว่าแค่ข้างล่างก็สวยแล้วครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเดินลงกลับมาก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกลับโอซาก้ากันเลยนะครับใครที่จะมาเที่ยวเกียวโตนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องสัก 2-3 วันนะครับถึงจะเก็บได้ครบนะครับอันนี้เรามีเวลา1วันเต็มๆแต่ก็สามารถไปได้แค่2ที่เองนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาเดินทางค่อนข้างเยอะแถมพื้นที่ยังกว้างนะครับแต่ละที่ใช้เวลาประมาณที่ละครึ่งวันได้เลยนะครับ ถึงโอซาก้านะครับก่อนกลับเราก็มาจัดมื้อใหญ่กัน1มื้อนะครับมาญี่ปุ่นเราจะพลาดไม่ได้เลยครับก็คือสุกี้ยากินั่นเองครับเห็นร้านอยู่ในซอกหลืบแบบนี้นะครับแต่ว่ารีวิวว่าดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันนะครับกับร้านชาบูวาระครับ เขาจะมีให้เลือกเป็นเซตเลยนะครับเซตใครเซตมันนะครับใครอยากทานหมูใครอยากทานเนื้อก็สามารถสั่งของตัวเองได้เลย
しゃぶしゃぶの野菜です。
Yeah, sukiyaki vegetable and shabu shabu vegetable.
โอเค
And あ、後ろもちょっと。
เออแวะ แล้วมันน้ำมันซดไม่ได้นะไว้ต้มหมูอย่างเดียว
นั่นแหละ
มันเค็ม Thank you.
จำได้ Thank you.
Thank you.
ของผมสั่งเป็นเซตเนื้อมานะครับ ดูลายเนื้อนั่นสิครับ โอ้โห คุณผู้ดู ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ประมาณ 3,000 กว่าเยนเอง
So we have English, Chinese, Korean menu, Chinese menu.
โอเค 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 After this I can do it myself, right? Okay. Okay, thank you.
เหลือทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ที่เหลือก็ตามมีตามเกิด
อันนี้เขา test นี่เขา test ให้เราทำให้ดู
กินกับไข่ครับ
แล้วผักก็คือลวกลวกแล้วหยิบมาใส่เอง
ใช่หยิบได้เลย
อ่ะ สุกจนพอใจละ จุ่มไข่เข้าไปครับ จุ่มให้ทั่วทั้งอันนะครับ ไข่ของญี่ปุ่นจะเป็นไข่ดิบแบบกินได้นะครับ จุ่มเสร็จปุ๊บก็ไม่รอช้านะครับ ต้องซวบเข้าไปได้เลยนะครับ
ใช่
บอกได้เลยว่าอร่อย
โอ้คนเยอะแหละ
สุดยอดครับ
พอดีคน
Thank you.
Thank you.
ใครสายคลีนนะครับ หรือสายมังก็สามารถที่จะกินผักกินเห็ดอย่างนี้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เส้นอุด้งก็มีให้นะครับ แต่สำหรับเราเราเป็นสายกินมังทุกอย่างนะครับ เราก็จะกินทุกอย่างครับ ทั้งผักทั้งเนื้อครับ โอ้โห เข้ากันลงตัวกันสุดๆเลยครับ อ่ะ แถมครับ มื้อกลับของ Japan Airlines นะครับ เราก็จะกลับกันวันนี้แล้วนะครับ อาหารทุกอย่างนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าโอเคนะครับ ขนมปังก็อร่อยมากนะครับ ข้าวหน้าไข่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเป็นอาหารบนเครื่องบินนี่ถือว่ารสชาติใช้ได้เลย หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราด้วยนะครับ ในการดูคลิปนี้ ตอนนี้คิดถึงอาหารไทยนะครับ เริ่มเลี่ยนละ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย